ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคน ครับ สำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย 9 พารวย จะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา ครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมา วันจันทร์ที่ 11 กันยายน 2566 ลาวพัฒนาเลขที่ออก 349 138 ล่าง 91 ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่โชคหมานก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคน ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่ยังบ่ทันได้โชคหมาน เข้ามากันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย 9 พารวยกันเอาไว้ครับพี่น้อง เพื่อพี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาเด็ดๆ นะครับเนาะ ที่ทางช่องของบ่าวแหลมพารวย 9 พารวย ได้นำมาลงให้พี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนได้ติดตามได้รับชมกัน ครับ สำหรับคลิปนี้จะพาพี่น้องกลับมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผมของท่านอาจารย์เซียนนาดีครับผม ครับ มาเบิ่งกันนะครับเนาะ ครับ สำหรับงวดที่ผ่านมาครับ ตัวเลขของท่านอาจารย์ครับ มีตัวเลขกันบ้างครับ ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางครับผมของท่านอาจารย์เซียนนาดีครับผม ในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะ ครับ เด่น 3 รอง 7 ครับผม เลข 3 เข้าเต็มๆ กันเลยพี่น้องครับ 38 ครับผมบนครับ สำหรับเลขที่ใกล้เคียงสุดก็คือ 73 ครับพี่น้อง เลขออก 38 นะครับเนาะ ครับ สำหรับเลขครับ เลขตัวเลขกันกะครับผม เด่น 3 มาเลยพี่น้องครับผม ครับ สำหรับเลข 3 ท่านอาจารย์มั่นใจสูงอีหลีครับในงวดที่ผ่านมาครับ สำหรับงวดนี้มาเบิ่งกันครับ ท่านอาจารย์มั่นใจตัวเลขแนวทางตัวใดกันบ้างนะครับเนาะ ครับ ได้ยินว่าครับผมท่านอาจารย์ให้มาเพียงสี่หางครับพี่น้องครับ อย่าพลาดครับผมกับตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เซียนนาดีครับผม ครับ เพียงสี่หางเท่านั้นเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับพี่น้อง FC ที่เป็นแฟนคลับแฟนช่องครับ มักกันอยู่แล้วครับ ตัวเลขหน่อยๆ นะครับเนาะ ครับ สำหรับพี่น้อง FC ที่พร้อมแล้วไปกันเลยครับผม มาเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผม ลาวพัฒนาของท่านอาจารย์เซียนนาดีครับผม ครับ สำหรับเลขลาวพัฒนานะครับเนาะ ในงวดที่จะถึงวันพุธที่ 13 กันยายน 2566 ลาวพัฒนา ครับ สำหรับคลิปนี้จะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เซียนนาดี ครับมาเบิ่งในส่วนของเลขวิ่งกันก่อนครับพี่น้อง ครับสำหรับเลขวิ่งครับผมบนวิ่งรูดบนล่างนะครับเนาะ ขอประทานอภัย บนล่าง วิ่งรูด 4 กับ 1 ครับผมครับสำหรับตัวเลขวิ่งนะครับเนาะท่านอาจารย์เพิ่นกา บ่ได้เด่นมาตัวใดตัวหนึ่งครับผม ฝากพี่น้อง FC สายวิ่งสายรูดครับผมเอาไปพิจารณากันเบิ่งทุกตัวกันเลยนะครับเนาะ ครับ สำหรับเลขวิ่งก็มี4กับ1นะครับเนาะครับพี่น้องสายวิ่งสายรูดเอาไปหมดเลยครับผมครับมาเบิ่งตัวเลขนะครับเนาะครับได้ยินว่ามาแค่4หางเน้นๆครับพี่น้อง14 17 13 74ครับผมชุดเน้นเลยเด้พี่น้องครับผมอาจารย์ย้ำมาเลยครับผมนี่คือ ชุดเน้นครับผม ครับ ว่าจะเขียนเน้นๆให้อยู่พี่น้องสุดกระดาษก่อนครับผม อ่ะเข้าใจกันเอาเนาะครับเนาะไทยเฮา ครับสำหรับตัวเด่นนะครับเนาะเด่นทุกตัวครับพี่น้องซึ่งตัวเลขมีเพียง4หาง ครับ ขอให้เขาปังๆเด้อ ท่านอาจารย์เซียนนาดีในงวดนี้ครับผมครับพี่น้อง FC ครับจะได้เฮกันครับผม ครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับผมพี่น้อง FC เห็นแล้วมักตัวใดชอบตัวใดอย่าลืมครับพี่น้องพิจารณากันเบิ่งนะครับเนาะ ครับขออนุญาตพี่น้องครับผมครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับผมครับชุดเต็มของท่านอาจารย์กันนะครับเนาะครับชุดเต็มมีตัวเลขกันบ้างนะครับเนาะ ครับสำหรับพี่น้อง FC คือมองเห็นกันครับผม71 72 73 74 31 32 33 34 01 02 03 04 11 12 13 14นี่คือชุดเต็มครับพี่น้องครับเบิ่งเอาไว้นะครับเนาะครับท่านใดต้องการแคปหน้าจอก็แคปหน้าจอกันเลยครับพี่น้องครับเอาไว้ไปเทียบเคียงกันนะครับเนาะกับตัวเลขแนวทางของกระผมสำนักอื่นกันนะครับเนาะว่ามีตัวใดเด่นกันหรือเปล่าในนี้ ครับ สำหรับตัวเลขครับผมของท่านอาจารย์เซียนนาดีครับ ได้ฟันธงครับมาให้พี่น้อง FC กันแล้วครับ ก็อย่าลืมครับผมเอาไปพิจารณากันเบิ่ง ขออนุญาตนะครับเนาะ ไฮไลท์ให้หมดทุกตัวเลยครับ เพราะว่าเด่นมาหมดทุกตัวเด้พี่น้อง ครับ ชุดเน้นครับพี่น้อง ชุดเน้น บ่อยากให้พลาดกัน อย่าประมาทครับผม อาจารย์เซียนนาดีเด้อพี่น้องครับ ครับ สำหรับพี่น้อง FC นะครับเนาะ ที่กำลังติดตามรับชมตัวเลขแนวทางกันอยู่ในขณะนี้ครับ อย่าลืมครับพี่น้อง แคปหน้าจอกันเอาไว้ครับผม ครับ แคปแล้วอย่าลืมเอาไปเทียบเคียงกันนะครับเนาะ กับอีกสำนักอื่นๆครับ ที่บ่าวแหลมได้ลงให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนได้ติดตามได้รับชมกันครับ กับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาครับผม สำหรับวันนี้ครับ ตัวเลขของท่านอาจารย์เซียนนาดีถือว่าให้มาน้อยหางคักอีหลีครับพี่น้องครับ นี่แหละครับผม หัวกะทิกันเลยครับผม ครับ เด็ดๆกันเลยนะครับเนาะ เลขวิ่ง 4 กับ 1 ครับผม มี 2 ตัว 2 ตัว เอาไปวิ่งกันครับพี่น้อง สำหรับจับคู่ครับผม 14 17 13 4 74 ครับผม ขอประทานอภัยครับ คันเว้าแน่มันก็อยากผิดจักหน่อยครับ ของแท้เป็นจั่งซี้พี่น้องครับ สำหรับตัวเลขนะครับเนาะ ย้ำเอาไว้อีกพี่น้องครับ สำหรับตัวเด่นๆเน้นๆ อย่าลืมเอาไปเทียบเคียงเนาะครับเนาะ กับอีกสำนักอื่นๆกันพี่น้อง จะได้เลขเด่นทันทีครับผม ครับ ก็หมายความว่ามีหลายสูตรกันเนาะครับเนาะ ส่ำเฮามี 10 สูตร 20 สูตรครับ ถ้ามี 20 สำนักครับผม 10 สำนักก็ส่ำ 10 สูตรครับผม เอามาเทียบเคียงกัน ครับ สำหรับตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะ ฝากกันเอาไว้ครับผม มีเข้ามีหลุดครับ เกิดจากสถิติของการคำนวณครับพี่น้อง ครับ สำหรับการรับชมคลิป ขอให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการติดตามรับชมคลิปตัวเลขแนวทางกันครับผม ครับ หวังว่าพี่น้อง FC ของบ่าวแหลมทุกผู้ทุกคนครับผม จะพิจารณากันเนาะครับเนาะ ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม ก็ขอให้พี่น้องปังๆกันครับผม ต้องขอตัวลาพี่น้องกันไปก่อน ก่อนจากกันขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยถูกหวยกันหมดทุกผู้ทุกคนในวันพุธที่ 13 กันยายน 2566 กับเลขลาวพัฒนา ตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เซียนนาดีครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม